คนลุกรอบสอง
โอ้ยคนเก็บเว้ยคนเก็บ
แต่จบไปยัง ก็ยังไม่หมดเวลาเลย โอ้โหนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะยังเหลืออีกแปดสิบนะฮะ อีกถึงเย็นเลยทีเดียว แม่สีนั่ง
โอ้ย
แม่สีนั่งหน้าบาร์แล้ว สุดยอด
เสียงกูจะไม่มีแล้วเนี่ย ไอ้สัส
ก่อนนี่แหละสัตว์สีม่วงหมดเลย
โอ้ยสวย เฮ้ยทำไมกูไม่เคยเห็นอันนี้เลยวะ เป็นคุณหมอเหมยไงมึง อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหเจออีกดอกแล้วขนลุกรอบสนาม อีกดอกแล้ว
อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ เป็นหนึ่งฮะเป็นหนึ่ง บ่งบอกถึงอะไรนะ
โอ้
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
โอ้ยเวฟมาแล้ว เขียนว่าอะไรวะบอดอสามอ๋อบดินสาม
จบจบยังครับ
ปรบมือให้กับคณะมนัสวีบดินทร์ด้วยนะครับ
เป็นคนดีมากค่ะ
ครับสุดยอดจริงๆคณะต่อไปนะครับเป็น
เลิศ